ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามได้รับชมช่อง jumnong farm channel ทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับที่กำลังวางแผนจะทำการ เลี้ยงวัว แล้วก็กำลังคิดจะ ปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ ผมคิดว่าท่านผู้ชมอาจจะมีความสงสัยนะครับเหมือนเหมือนกับผมแต่ก่อนว่าหญ้าแพงโกล่านั้นเราสามารถที่จะนำมาปลูกที่ภาคอีสานนะครับซึ่งเป็นที่ดอนได้หรือไม่ ซึ่งแต่ก่อนนะครับก่อนที่ผมจะนำหญ้าแพงโกล่ามาปลูกที่สวนเพื่อที่จะใช้เลี้ยงวัวนะครับผมก็ได้ไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับหญ้าแพงโกล่าในอินเทอร์เน็ตนะครับไปเจอช่อง YouTube ช่องหนึ่งอันนี้ผมไม่ขอ เอ่ยชื่อช่องนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นหมอรับผสมเทียมด้วยนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าหญ้าแพงโกล่านั้นไม่เหมาะที่จะนำมาปลูกในภาคอีสานหญ้าแพงโกล่าเหมาะที่จะปลูกในบริเวณภาคกลางมากกว่านะครับซึ่งผมก็ได้ไปดู YouTube ช่องอื่นๆนะครับบางช่องก็แนะนำว่าหญ้าแพงโกล่านั้นเราสามารถที่จะนำมาปลูกที่ภาคอีสานได้ผมก็มันยังคาใจอยู่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าหญ้าแพงโกล่านี่แถวๆบ้านผมไม่มีใครปลูกนะครับก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้ ผมก็เลยขับรถไปซื้อหญ้าแพงโกล่านะครับที่ฟาร์มที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะทดลองนำมาปลูกไว้ที่สวนนะครับโดยแบ่งไปปลูกไว้ที่บ้านพ่อกับแม่ผมนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นที่นาประมาณสักสองไร่แล้วก็นำมาปลูกไว้ที่สวนผมนะครับซึ่งเป็นที่ดอนนะครับ เพื่อที่จะทดลองดูนะครับว่าหญ้าแพงโกล่าเราสามารถที่จะปลูกไว้ที่ดอนได้หรือไม่จากการทดลองนำหญ้าแพงโกล่านะครับมาปลูกไว้ที่ดอนที่สวนผมนะครับผมพบว่าหญ้าแพงโกล่านะครับเราสามารถที่จะนำมาปลูกไว้ ที่ดอนที่ภาคอีสานได้นะครับ ให้แต่ท่านผู้ชม มีน้ำไว้รดมันนะครับแล้วก็มีปุ๋ยใส่ให้มัน มันก็งามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ครับ จะเห็นว่าหญ้าแพงโกล่า มันงามนะครับบริเวณนี้ บริเวณที่ผมปลูกตรงนี้นะครับผมก็จะรดน้ำประมาณอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับบางทีก็ลืมรดนะครับท่านผู้ชมมันก็ไม่ตาย หญ้าแพงโกล่านี่ จาก การที่ผมได้ทดลองปลูกดูนะครับเป็นหญ้าที่ค่อนข้างจะทนแล้งมากนะครับ ผมปลูกหญ้าแพงโกล่าบริเวณนี้นะครับโดยการเอาจอบขุดนะครับแล้วก็ เอาแขนงมันฝังลงไปนะครับ ก็จะปลูกห่างๆประมาณสักหนึ่งศอกนะครับปลูกช่วงปลายปลายฝนของปีที่แล้วนะครับตอนนี้มันก็เริ่ม เลื้อยขยาย จนจะ ชนกันหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับถ้าใส่ปุ๋ยมันจะงามกว่านี้ คิดว่าพอถึงช่วงหน้าฝนนะครับผมก็จะขยาย ปลูกให้มันเต็มพื้นที่บริเวณนี้นะครับโดยการเอา แขนงมันนะครับมาชำลงไป สำหรับข้อดีของหญ้าแพงโกล่านะครับที่ผมชอบนะครับคือข้อที่หนึ่งนะครับ หญ้าแพงโกล่านั้นเป็นหญ้าที่มี โปรตีนสูงนะครับ โปรตีนสูงประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงเท่าๆกับหญ้าเนเปีย และก็ข้อดีข้อที่สองนะครับ หญ้าแพงโกล่าจากประสบการณ์ที่ผมปลูกดูนะครับ ผมพบว่ามันเป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่จะทนแล้งนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่สามคือหญ้าแพงโกล่านั้น เราสามารถที่จะไว้ให้มันแก่ได้นะครับ ไม่เป็นไรถึงจะแก่แค่ไหน วัวมันก็ยังกินนะครับ แต่สำหรับหญ้าชนิดอื่นนะครับ อย่างหญ้าเนเปียพอแก่นะครับลำมันก็จะแข็ง เราต้องนำมาบดก่อนนะครับ วัวมันถึงจะกิน แต่สำหรับหญ้าแพงโกล่าเราตัดแล้ว เราสามารถที่จะให้วัวมันกินเลยนะครับ จากการที่ผมนำหญ้าแพงโกล่านะครับ มาปลูกไว้ที่สวนนะครับ ผมพบว่าหญ้าแพงโกล่ายังเป็นหญ้าที่ช่วยป้องกันหน้าดินเป็นอย่างดีนะครับ ป้องกันน้ำเซาะหน้าดิน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ซึ่งจากการทดลองของผมนะครับ หญ้าแพงโกล่านอกจากเราสามารถที่จะปลูกเพื่อใช้เลี้ยงสัตว์ได้แล้วนะครับ มันยังสามารถที่จะช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมนำหญ้าแพงโกล่ามาปลูกไว้บริเวณริมสระตรงนี้นะครับ ผมไม่เคยรดน้ำเลยนะครับท่านผู้ชม มันก็ไม่ตายนะครับ มันค่อนข้างที่จะทนแล้งมากนะครับ เดือนนี้ก็เดือนมีนาคมแล้ว นี่ครับ จะเห็นได้ว่าหญ้าแพงโกล่า มันเลื้อยเต็มพื้นที่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ แต่มันก็ยังเลื้อยไปด้านข้างของขอบสระนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ ถ้าไม่มีหญ้าแพงโกล่า ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ ดินบริเวณนี้มันอาจจะพังทลายมากกว่านี้นะครับ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีที่ว่างๆนะครับ ลองนำหญ้าแพงโกล่าไปปลูกไว้ เพื่อเป็นอาหารสัตว์ของวัว แล้วก็มันยังช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชมช่องของผมนะครับ ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับ คือกำลังใจสำหรับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ